โอเคครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Restless Gamer นะครับ วันนี้ผมนายสารัตและเกม SCP-087 อะไรที่อย่าง เข้ามาแล้ว ยังไม่ได้ลองเล่นเลย เอ้ย เสียงใครบ่นแล้ววะ โอเค เดินไปเรื่อยๆ สุดทางเดินจะมีอะไร ตุกตุกตุก ไม่มีอะไรใช่ป่ะ อุ้ยแต่มันมืดงี้ มองกำแพงเนี่ย Damn เฮ้ยไม่มีอะไรแล้ววะ มองพื้นไว้ครับ แล้วมันต้องออกแบบภาพมาให้มัวๆด้วย เฮ้ย ห้องเอาไม่ใช่ มองพื้นไว้ครับ เพื่อความอนามัย เฮ้ย เสียวว่ะ แบบเสียววาบๆอ่ะ เหมือนจะมีพลังงานนะครับ เฮ้ย มองพื้นมันก็เห็นบันไดดิ เอาหัวชนกำแพงแหละ สัตว์อยากได้เพื่อนสักคนนะครับ มานั่งแคสเลย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ด้านบนซ้ายก็ for 4 เราอยู่ชั้น 4 โอเค ก็ยังไม่มีอะไรครับ โถ่เอ้ยกากาก ไม่เห็นมีเลยเนี่ยกลัวเลยเนี่ย นะครับ เดินไปเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวดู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 ฟอร์ 6ก็ยังไม่มีอะไรครับ ฟอร์ 7อะไรเกมจะตันวะ ฮะ อ๋อเกมไม่ได้ซื้ออิชิตันนะครับ เลยไม่ได้ตัน เอ้ย กูต้องทนเล่นไปถึงไหนวะเนี่ย ทางเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว มองพื้นไว้ครับ ก้มที่ต่ำ เฮ้ย อุ้ยเน็กซัส อู้ อุ้ยวันนี้พอแค่นี้ดีกว่าบ๊ายบาย